มื้อนี้ก็ มาเลาะนาเนาะ มาเบิ่งนากับสาวซุกพี่น้องเอ้ย
หาเลาะเบิ่งข้าวนาเลาะคันนาลิ้นเนาะชมวิวยามแลง
ยามแลงๆลมเย็นๆเนาะบรรยากาศดี เอ้าซุกมันไผอะนะ
อ้าว แม่นผู้ใดนะ
เอ้ามันไผไปหาไปเบิ่ง
เอาไปๆๆเอาไปเบิ่งแม่นผู้ใดอะนะ
แม่นผู้ใดผู้สาวคือมางามแท้อันนี้มาย่างลิ้นอยู่ทุ่งนาข่อยอยู่นี่ไผวะ
แม่นผู้ใดอันนี้มาย่างลิ้นทุ่งนาเรานี่
ซุกตามไปเบิ่งซุกมันไผอะนะ
ไปตามไปเบิ่ง
คือบ่เคยเห็นจักเทื่อคือมางามแท้เอ้าผู้สาว
สาวเจ้ามาทางใดไปสิไปไสอะนะ
ไปไสอะนะ อ้าวผู้สาวใส่ว่าคือมางามแท้เบิ่งแต่ทางหลังเนาะซุก
อ้าว <laughs> เป็นผู้ใดนะ
บ้าบ่เคยเห็นจักเทื่อว่ะ
เออบ่เคยเห็นจักเทื่อเลย
ไผวะเอาว่าสิตามไปเบิ่ง
ไผคือมาย่างอยู่คันนาเราเนาะ
ป้าแม่นไผวะคือมางามแบบบ้าผิวออร่าขนาด
เว้าก็บ่เหลียวหน้ามาอีกเดะ
ขี้คุยขี้คุยผู้สาวนี่เนาะ
<laughs>
เนาะซุก
อืม
เออ ผู้มาจะไปดมพี่น้องเอ้ยจะงามบ่งาม
โอ้หมาก็ตามหลังต้อยๆเนาะตอนนี้
เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งเด้อว่าเป็นไผเด้อพี่น้องเด้อสิตามไปเบิ่ง
เป็นไผน่ะ อุ๊ย
อุ้ยเป็นไผซุก
อ้าวมันไผอะน่ะนี่คือเหลียวหน้าไปไวแท้บ่ให้เราเบิ่งเลย
เอ้า เป็นไผวะ เออเบิ่งนำกับบ่ทันเดี๋ยวถ้าสิตามไปเบิ่งอีกเนาะว่าเป็นไผ เออ ผู้สาวนี่ก็เนาะ ไววาแท้ โอ้ ไปเฮาใส่ละเด้บัดนี้ซุกแนมกับบ่ทันบัดนี้
โอ้ เอ้าย่างตามหลังเพิ่นไปเบิ่งดูไปเบิ่งเพิ่น
ไปไปย่าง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 
เพิ่นคือบ่ให้เราเห็นหน้าเนาะ
นำไปเบิ่งดู จะเป็นซาขี้คุยเนาะโอ้ย
เห็นว่างามก็ขี้คุยแท้สาวอันนี้เนาะ
<laughs> ผู้สาวงามๆซะมาเลาะทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ
เออ
เออ ผู้ย่างก็ไว้ไว้อีพี่น้องย่างตามอยู่บ่ทัน แม่เบิ่งไผ่นี่ผู้สาวนี่เขาเห็นผู้สาวอยู่ถอยหน้านี่
เออ
แม่ไผ่
เป็นไผ่วะ
เออ
เออ
แม่ไผ่ว่าแม่เบิ่งอ้า แม่ดีใจเด้
เป็นอะไรแม่
รู้
อยากไปหาเราเลย
สึกว่าดีใจแฮง
เป็นอะไร
โอ้แม่ก็ยังตกใจเนาะ
ปอ
ว้าว
ปอพี่โน
ว้า
FC
ว
เจ้าไผ่มาขนาดเลยฟู งามแบบ พี่น้อง FC จำได้อยู่บ่เนาะว่ามันไผ่
ว้า ว สาวซุกก็ยังตกใจตะลึงเนาะ
โอ้ย
ทุกคนจื่อได้อยู่บ่มาเบิ่งใกล้ๆ
แม่ดีใจเด้
แม่เบิ่งหน้าแม่หวา
ดีใจว่า ได้ชามใบเทาแล้วบัดนี้น่ะ
สามใบเท้าเต็มๆได้ลูกสาวเพิ่มอีกหนึ่งคนพี่น้องเบิ่งใกล้ๆ
ได้ลูกสาวสามคน ว้าว
อืม
พอตัวพี่น้องเลยฟู
อ๋อต้อง
สี่คน
โอ้
สามสาวพี่น้อง
สามสาวแม่ดีใจ
แม่ดีใจบ่
ดีใจดีใจแล
บ่
ว้า
้ว
ความรู้สึกเป็นอะไรแม่
แม่เพิ่นตะลึงแฮงเนาะพี่น้อง
ว้าวคนแน่บังรู้เพิ่นแม่พี่น้องเลย
โอ้เพิ่นแนมเบิ่งรูปสาวเพิ่นเนาะลูกสาวหล่าเพิ่น
เป็นอะไรแม่
ว่างามสุดยอดเลย
เป็นอะไรความรู้สึกแม่
โอ้ยกลับมาเป็น
ดีใจ
สามใบเทาแล้วโอ้ยดีใจโอ้ยลุ้น
คือว่ามื้อนี้น้องได้เฮ็ดความฝันให้แม่เนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
แม่อยากเบิ่งว่าน้องแต่งตัวเป็นผู้หญิงเนาะมื้อนี้น้องก็ได้เฮ็ดให้แม่แล้ว
โอ้ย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  โอ้ย
รู้สึกแบบมีความสุขเนาะพี่น้องเนาะแม่ก็มีความสุขมื้อนี้เนาะ
อืม
แม่น
แบบสุดยอดเลย
โอ้
แม่บอก
ข่าวสุดยอดเลยเนาะพี่น้องสาวซุกนะ
โอ้ยลูกน้องเปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจได้ดีใจเด้
ขี้ลายเลย ดูแบบดำๆไปเลยเนาะอาย
สามใบเถาเลย เอาสามใบเถา นี่เขาว่าพี่ไม่สิ
สามคนเนาะแม่จับให้แน่
จับเป็นบ่ จะเบิ่งในกล้อง
นี
ก็สามสาวเนาะเป็นลูกสาวแม่วาทั้งสามคนเลย
่
แม่
เป็นสามใบเถาเนาะ
แล้วก็ สามใบเถาซาเล้งเขาก็ซื้อสามใบเถาเนาะพี่น้องเนาะ แม่เห็นเท่าสิสามคน
เห็น เห็นเห็น
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
เห็นยังอีกยังอีก
เอาเบิ่งไปเลยนั่นแล้วก็จับเป็นเลย
ซาเล้งเฮากะสามใบเถาเฮา
โอ้
แบบ
ยได้สามใบ
ตั้งชื่อมาจากเฮาสามคนเนาะ
แม่ได้สามใบเถาแล้วบาดนี้
ตะลึงว่าสิ
แม่นี่ดีใจหลายจนบ่จักในเว้าเลย
แม่จนบ่จื้อเพิ่น
เออ
จนบ่จื้อลูกเลย
อันดับตอนแรก
บ่เคยเห็นลูกน้องเป็นอันนี้จักเทื่อโอ้ยดีใจเด้ FC ปรับปรุงให้ลูกน้องกลับจิตกลับใจเป็นแบบนี้เด้อขอบคุณมากๆเด้อ
แม่น
ให้รวยๆเด้อผู้ใดปรับปรุงให้ลูกน้องเป็นกลับคืนมาคือเก่าดิ
หาแบบ
20,000 ซับนะแม่เนาะมื้อนี้
เออ20,000ซับ
พอดี
ฉลอง20,000ซับโอ้ย
ฉลอง20,000 ซับ
เฮ็ดตาม
แม่น
สุดยอดเลย
สัญญาเนาะ
เออ
มื้อนี้เห็นน้องน้อยเนาะ
ความสัญญา
แบบเฮากะบ่เห็นน้องน้อยมาดนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ
เออโดนนานแล้ว
จักปีแล้ว
เฮากะ
จน จักปี
โอ้หลายปีแล้วเนาะ
หลายปีเนาะ
เฮากะหากะตั้งแต่ดนเฮาหากะได้เห็นพร้อมพี่น้อง FC มื้อนี้แล้วเนาะ
โอ้ยได้เห็นพร้อม
เห็นพร้อมกันเลย
แม่ก็ยังบ่ได้เห็นลูกน้องตั้งแต่ได้โดนตกใจเบิดแฮง
แบบ
สาวซุกก็ยังตกใจว่าตะลึงเนาะพี่น้องเนาะ
ก็เดี๋ยวว่าผู้ใดมาลูก
ตะลึงแบบว่าอ๋อ
แต่เก่าคือมีลูกสาวสองสาวบัดมื้อนี้ได้มีลูกสาวสามสาว
แม่น
น้องอืม
FC เว้าให้ลูกน้องกลับตัวกลับใจได้ แม่ขอขอบใจขอบคุณมากๆ
สุดยอดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
ให้ร่ำรวยกว่าเก่าเด้อ FC แต่ละคนเด้อ
เฮ็ดเพื่อแม่แล้วก็เฮ็ดเพื่อพี่น้อง FC เนาะมื้อนี้เนาะ
FC ไทย FC ลาว FC ต่างประเทศ ปรับปรุงให้ลูกน้องคืนมาแม่ดีใจบ่เคยเห็นลูกน้องเป็นแบบนี้ ดีใจหลายๆเลย
สาวซุกก็ยังแบบ สาวซุกก็ยังแบบป๊อตะลึงเนาะพี่น้อง
หัวเพียงหัวเลย
โอ้น้องน้อยกลับมาแต่งผู้หญิงแล้วคือแบบสวยแฮงพี่น้องสุดยอดสวยสวย
แต่เป็นผู้หญิงเข้าโรงเรียนก็แบบนี้แล้วแต่เข้าโรงเรียนออกโรงเรียนปุ๊บแล้วบ่เป็นเลย
อืมเนาะตอนเข้าโรงเรียน
แม่น
เพราะว่าน้องก็เป็นเสาหลักของครอบครัวเนาะพี่น้องเนาะพาแม่พาเอื้อยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะเฮ็ดทุกอย่างที่เป็นเวียกของพ่อของอ้ายเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็เฮ็ดให้แม่มีความสุขหลายๆเนาะแม่เนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้ย มีความสุขหลาย
<laughs> ถ้าบ่มีพี่น้อง FC ก็คือเฮาคือสิบ่ได้เห็นน้องน้อยในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย บ่มีพี่น้อง
แม่น
ก็ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆ
FC แต่ละคนทุกคน
จั่งใดก็ต้องขอขอบคุณพี่น้อง FC หลายๆเด้อ
ขอบคุณมากๆ
ที่เฮ็ดให้
อันน้องน้อยและครอบครัวสาวลาวเซโน Family ก็ต้องขอขอบคุณ 20,000 ซับเนาะพี่น้องเนาะที่
แม่ก็คือกัน ขอบคุณ 20,000 ซับ
คอย ที่คอยอยู่เคียงข้างและก็ให้กำลังใจครอบครัวสาวลาวเซโนมาโดยตลอดเนาะมื้อนี้ก็น้องน้อยได้เฮ็ดตามสัญญาเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เฮ็ดให้แม่นำมื้อนี้แม่ก็รู้สึกแบบดีใจแรงเนาะ
ดีใจแรง
โอ้ยดีใจแฮงแม่
แบบเบิ่งหน้าแม่แบบบ่เคยเห็นแม่ดีใจแรงแบบนี้จักเทื่อพี่น้อง
เพิ่นมีความสุขพี่น้อง
มีความสุขแรงมีความสุขหลาย
บ่เคยได้สามเถาบ่ได้ได้สามเถาเลย
อืม
ซาเล้งเฮาก็สามเถาบัดนี้มี
สามสาว
สามใบเถา
สามเถาแท้บัดนี้สามใบเถาแท้บัดนี้
สามสาวโสด <chuckles>
ต่อไปเราก็สิมีผลงานเพลงของเอื้อยโตเกียวเนาะออกมาให้พี่น้อง FC ได้ฟังเนาะก็อย่าลืมติดตามและก็ให้กำลังใจต่อไปเนาะ
FC
<laughs> แม่ยังมองบ่หยุดเลย
มองแต่ลูกสาวตัวเอง
โอ้ยมองแต่
แม่เพิ่นมองแท้มองว่าเนาะขนาดสาวซุกก็ยังมองเนาะพี่น้อง
แม่น
แบบงามเนาะพี่น้องเนาะแบบตื่นตาตื่นใจขนาด
เออ งามแรงเนาะผิวขาวขนาดเนาะพี่น้องสาวซุกแบบโอ๊ยดำคล้ำไปเลยเนาะ
แม่น
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อว่าน้องน้อยสิมาแต่งหญิงเฮ็ดอาหารบ่หรือว่าแนวใดก็ติดตามชมตอนต่อไปเนาะพี่น้อง FC เห็นน้องน้อยแต่งเป็นผู้หญิงแล้วรู้สึกจั่งใดก็คอมเมนต์บอกน้องน้อยแหน่เด้อ
จั่งใดก็ต้องรอติดตามชมผลงานต่อไปเด้อพี่น้องเด้อว่า ต่อไปน้องน้อยสิเอาผลงานหยังออกมาอันนั้นให้พี่น้องเบิ่งเนาะ
โอ้ยน้องน้อย เป็นผู้หญิงคือจังซี่คือสิบ่มีผู้ไถนาเป็นบาดนี้คือสิน้องน้อยไถนาบ่เป็นบาดนี้โอ้ยคือไถนาบ่เป็นละบาดนี้
เป็น แม่ว่าคือคนละคนคือตอนไถนาเลยพี่น้องแบบ
เปลี่ยนคนละคนเลย
เปลี่ยนไปคนละคน <laughs> บ่คือบ่แม่นคนเดียวกัน
เห็นน้องน้อยแต่งเป็นผู้หญิงแบบนี้แล้วคือสิไถนาบ่เป็นเลยเนาะ <chuckles>
โอ้ยคือไถนาบ่เป็นเลยบาดนี้
ถึงน้องน้อยสิแต่งตัวแบบนี้ก็อันน้องน้อยก็ยังบ่ลืมหน้าที่ของตัวเองเนาะที่ไถนาหรือว่าตัดหญ้าใส่หมองเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยแม่ก็ดีใจเต็มใจเลย
แม่นแล้ว
เป็นให้แม่ได้
น้องน้อยเว้าคืนนี้ดีใจ
เป็นทุกอย่างให้แม่แล้วเนาะพี่น้อง
<laughs> แม่ดีใจแฮงพี่น้องเอ้ยยิ้มจนบ่ฮบปนนี้ค่ะ
โอ้ยดีใจแฮงยิ้มจะบ่ฮุบ
<laughs>
น้องน้อยได้เฮ็ดหน้าที่แบบครบถ้วนสมบูรณ์เลยเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าหน้าที่ใดน้องน้อยเฮ็ดได้เบิดเนาะพี่น้องเ
แม่น
โอ้ย
พื่อแม่เพื่อเอื้อยเพื่อ
FC สนับสนุนได้ลูกน้องเฮ็ดได้โอ้ย FC เก่งขนาด
คันแบบ
FC นี่
คันแม่นบ่มีพี่น้อง FC ก็ผู้เฮาก็คือสิบ่เห็นน้องน้อยในมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่นๆๆน่าสิบ่ได้เห็นเลย
บ่มี FC ก็บ่เห็นน้องน้อยเป็นแบบนี้บาดนี้คือไถนาก็บ่เป็นเลยเบิ่งหน้าเบิ่งตา
เนาะ โอ้ขาวอีหลีเนาะน้องน้อย
รู้สึกมีความสุขหลายเนาะพี่น้องมื้อนี้เนาะ
อืม
มีความสุขบ่แม่
มีความสุขหลายมื้อนี้นะ
บ่
พี่น้อง FC ได้เห็นน้องน้อยแต่งผู้หญิงมื้อนี้แล้ว รู้สึกจั่งใดรู้สึกแปลกตาแปลกใจ ตื่นเต้นอยู่บ่
คอมเมนต์มาบอกน้องน้อยเด้อพี่น้องเด้อว่ารู้สึกจังใดเนาะมันแปลกไปจากเดิมหลายบ่หรือว่าเป็นจังใดนะจื้อบ่สมมุติว่าน้องน้อยอัน
คือมา
ไปบ่อนอื่นนั้นพี่น้อง FC สิจื้อบ่หั้นนะ
แม่นๆ
คันสำหรับน้องโตเกียวพี่น้องบ่จื้อเนาะเห็นทางหลังมุ่นนะคะเห็นตอนแรกเลยทางหลังค่ะบ่จื้อไปว่า คือสาวซุกนี่แหละพี่น้องเบิ่งทางหลังค่ะนะบ่จื้อเนาะ
คือสาวสุกเสียเนาะ
แบบขนลุกเลย
เห็นในคอมเมนต์อัน มี FC ท่านหนึ่งเพิ่นคอมเมนต์มาว่าโอ้ถ้าหันหน้ามาแล้วนี่เป็นแม่หวานี่ฮากระจายเลยเด้อสาวสุกก็หัวหัวหัวเลยพี่น้องตลก เนาะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เนาะพ้อกันคลิปหน้า ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวลาวเซโนเด้อ ก็อย่าลืมเข้าไปติดตามช่องสาวซุกเซโนบิวตี้เนาะ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจคือเก่าเด้อ สำหรับ
ฝากอืม
ให้กำลังใจแม่ว่าเด้อแม่ว่าดีใจหลายเด้อ FC ที่เว้าได้น้องกลับตัวกลับใจได้เด้อ
ดีใจแฮง <laughs>
ดีใจแฮงจะบ่ฮู้ได้เว้าเลยมาเบิ่งลูก
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สบายดี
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 บ๊ายบาย
ปิดได้ปะ ยังหัวเลย คำว่ากรีดแต่ตาอยู่วะ แสงแต่งหน้าจำเป็น ฮาแบบเหมือนโดนใครซ้อมมา เขาบอกว่าได้ไปแต่งหน้าเลยนะเขาโดนใครซ้อมมา หลังจากโดนซ้อมมา ให้หมอมาทำแผลให้ ก็จะประมาณนี้